Realme เปิดตัวไม่ได้แค่หนึ่งแต่มาถึงสองเพราะยังมีตัวของ
อ่า
realme สิบเอ็ด เอ็กซ์
โอ้โหคว้ามาจากตรงไหนกัน
กลับหัวด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ คว้ามาจากตรงไหนเนี่ยตกใจอยู่เลยพี่คือมาเร็วแท้
คือบอกว่า realme สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ย
อ่ะต่อเลยครับ
realme เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่รู้ยังคุณตั้ม
รู้แล้วครับว่าอยู่ในมือครับ
อ้าวใช่เอาถูกต้องเลยกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือ realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ
และที่อยู่ในมือผมครับ realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ ห้าจี ครับ
แต่สองคนนี้มันต่างกัน
อ่าฮะ
อ่าตัวผมเนี่ยคือกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ชาร์จไว SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์
ถือว่าเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมกับพี่พัฒน์จะมารีวิวให้ได้ฟังกัน
อืม
ว่า realme สิบเอ็ด ห้าจี มีข้อดีข้อเสียไงบ้าง
ถูกต้องครับ
อ่าฮะไปชมกันเลยครับ
สบายดีทุกคนนะครับคุณต้องสบายดีไหมครับ
สบายดีนิดนึงครับ
อ่าสบายนิดนึงแปลว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่
อ่าครับวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แปลกๆใหม่เหมือนกันเพราะว่าจะเป็นการรีวิวพร้อมๆกันสองคน
ครับผม เป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้
ใช่
collab กัน
ไม่เคยมา collab ไม่เคยมา featuring
อ่า
collab ถูกแล้วนะ featuring ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอา collab แล้วกันนะครับผมแต่วันนี้จะเป็น
<laughs>
realme สิบเอ็ด ห้าจี ก่อน
ครับผม
ที่ช่อง droidsans นะครับผมเดี๋ยวเก็บสเปคไปก่อนนะ
อ่ะ
ไหนอันไหน
น้องสิบเอ็ดได้ก็ลงอ่า
อ่าลงนี่นี่นี่นะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้นะครับก็บอกว่าจุดเด่นของ realme สิบเอ็ด Series เนี่ยก็คือเรื่องของสเปคภายในฮาร์ดแวร์จะเหมือนกัน
ครับผม
อ่าเพียงแต่ว่าจะมีเรื่องของการปรับสเปคเรื่องของกล้องนะเป็นจุดที่แตกต่างกันเลย
อืม
ก็คือมีพวกโหมด street เหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าเกิดเซนเซอร์หลักเนี่ยตัวนี้คือหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล
ครับผม อืม
อ่าความละเอียดสูงกว่าก็เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละจุดแต่ละอย่างฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยเป็นยังไง
ครับ
อืมมานะครับคุณแต่คำเดียวไม่ได้นะ
ผมรอตอบไงผมรอตอบไง
อ่ะโอเคโอเคคือบอกว่า realme สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ย
อ่ะต่อเลยครับ <laughs> เริ่มมาที่อย่างแรกเลยที่เป็นจุดเด่นของ
ใช่ครับ
realme สิบเอ็ด ห้าจี
จุดขายคือกล้องนี่แหละอ่าเป็นกล้องหลังคู่นะครับเซ็นเซอร์หลักหนึ่งร้อยแปดล้าน
อ่า อ่าฮะ
เซ็นเซอร์ เอช เอ็ม จากทาง ISOCELL
ครับผมเป็น
ใช่ไหมครับและตัวนึงเป็นกล้องเสริม
อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้องคล้ายๆกับเลนส์ depth
อ่า
เอาใช้เรื่องของการทำโหมด Portrait
ใช่เป็นพอร์ตสองล้านพิกเซลนะครับมาช่วยกัน
ประมาณนั้น ครับผม แล้วความที่เป็นหนึ่งร้อยแปดล้านเนี่ยพี่พัฒน์มันมีข้อดีข้อเสียไงบ้าง
คือต้องบอกว่าปกติแล้วกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านอ่ะเวลาถ่ายก็จะเป็นพวกโหมด
อืม
auto
ครับ
ความละเอียดลดลงมาแต่ว่าเป็นการรวมพิกเซล
อ่า
ให้สว่างมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่า Realme เลือกปรับซอฟต์แวร์ใหม่ครับเพื่อให้กล้องหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยทำหน้าที่ได้มากกว่าเดิม
ครับผม อืม
ก็คือจากหนึ่งร้อยแปดล้านปกติเราสามารถจะเลือกเป็นการซูมบนเซ็นเซอร์
อ่า
ทำให้สามารถถ่ายซูมได้สองเท่าสามเท่า
อืม
เหมือนมีเลนส์ tele
ครับ
เรียกว่าตัวภาพความคมชัดเนี่ยยังเก็บไม่ได้อยู่
ครับผม
นั่นแหละคือจุดเด่นของตัวกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านที่แบบว่าต่อยอดมา
ครับ
จากทาง Realme
ครับ
อ่าใช่ไหมครับ
ครับ
ครับรัวเลยว่ะ
เห็นพี่กำลังจริงจังไง
เอออ่ะจริงจังจริงจังมา
อ่าอ่ายังไงพี่ทีนี้แล้วลูกเล่นของ หนึ่งร้อยแปด ล้านนอกเหนือจากการที่ทำเอ่อ in sensor zoom แล้วโหมด Street ซึ่งเป็นจุดเด่นของ realme เนี่ยครั้งนี้มีอะไรอัปเกรดขึ้นมาบ้างพี่
ก็ต้องบอกว่าโหมด Street ของ realme นะครับเขามีการใส่พวกฟิลเตอร์
อืม
ตอนนี้บอกว่ามันมีการเลือกตาม location ด้วย
อ่า
อ่าถ้าเกิดสังเกตคือเข้าไปที่โหมดกล้องครับตัวของโหมด
ครับผม
Street เนี่ยเขาจะมีการเลือกพวกฟิลเตอร์เป็นโทนสีต่างๆได้
อ
นะแล้วก็ตือนนี้คือถ้าเกิดเป็นในเมืองไทยก็จะเป็นลักษณะของการเลือกฟิลเตอร์สีเป็นสถานที่
ม ครับ
มีสยามมีเกาะเต่ามีหมกเกาะพีพีเมืองโบราณแบบนี้แล้วก็พวกฟิลเตอร์พวกนี้มันจะถูกเลือกอัตโนมัติ
ครับ
จาก location เรา
อ๋อคือตัวเครื่องเนี่ยจะรู้เองว่าเราอยู่ที่ไหน
อ่าใช่ใช่
อ่าอันนี้ปกติแล้วเวลาเราไปถ่ายข้างนอกเนี่ยเราต้องมานั่งหาอยู่ว่าฟิลเตอร์เนี่ยควรจะเหมาะกับอะไรเนาะอันนี้ realme คิดให้เลย
ใช่แต่อันนี้ ก็มีกับเหมือนว่าช่วยเลือกให้ว่า prefer นะโซนเนี้ยถ่ายแบบนี้จะได้อ่า
อ๋อ จะสวย
mood tone ประมาณนี้
โอเคโอเคโอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นใหม่ของ
ครับ
Street Mode
ใช่แล้ว
แล้วในโหมด Portrait ล่ะพี่ เพราะว่า realme ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นโหมด Portrait ด้วยเช่นเดียวกัน
พี่ยังไม่ให้ไปโหมด Portrait
อ๋อ
มีได้มากกว่านี้ในโหมด Street
จริงเหรอพี่
ใช่ครับก็คือมีตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นโหมด Auto Zoom
อ่า
ใช้ เอ ไอ ช่วย
ครับ
ก็คือที่โหมดนี้นะครับถ้ากดปุ๊บแล้วบางทีเราถ่ายเพื่อน
ครับ
ถ่ายของตั้มแบบนี้ปุ๊บอ่าเอ๊ะมุมไม่ค่อยดีหรือผมแตะใหม่ปั๊บ
อ่า
เขาจะให้เลือก ตัวของตัว เอ ไอ มันจะปรับซูมให้อัตโนมัติ
ครับ
ว่าจะ crop ภาพประมาณไหน
อื
อ่าแบบองค์ประกอบภาพจะได้โอเคหน่อย
ม ซึ่งโหมดเนี้ยผมเคยเล่นใน realme สิบเอ็ด Pro Plus นั่นคือราคาหมื่นกว่าบาท
อืม ใช่
นี่ราคาต่ำหมื่น
ต่ำหมื่นต่ำหมื่น
แต่ได้ฟีเจอร์เดียวกันด้วย
ได้ฟีเจอร์มาด้วย
อ๋อ
อ่าใช่
อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดีเวลาเราอยากจะหา compose ไม่ต้องมานั่งซูม crop อยู่ เราแตะแล้วเดี๋ยว เอ ไอ เลือกให้
อ่าถูกบางทีก็แบบยืนถ่ายสักเพื่อนประมาณเอ้ยระยะหนึ่งหน่อยมันเผื่อให้มันแบบให้มัน
อ่า อืม
crop ให้
ครับ แล้วที่เขาสามารถทำได้เนี่ย เพราะว่าเขามี in sensor zoom อย่างที่บอกไว้หนึ่งร้อยแปด
ใช่ใช่ใช่
ล้านเนี่ยครับ มีประโยชน์มากกับการใช้งานฟีเจอร์เหล่านี้
ถูกต้อง
อ่ะ โอเคครับพี่
อ่า มาต่อที่ Portrait แล้วกัน
ครับผม เอ่อ แต่ว่าใน realme สิบเอ็ด ห้า จี เนี่ยนะครับ จะมีโหมด Portrait อันหนึ่งครับ ชื่อว่า
Bokeh Flare Portrait
อ่า
อ่าเป็นไงล่ะ
ปกติปกติฟิลเตอร์นี้เนี่ยครับ จะอยู่ในมือถือ realme ราคาแพงๆ ตัวนี้มีมาให้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
จุดเด่นของการใช้งาน Bokeh Flare เนี่ยครับ คือเวลาเราไปถ่ายที่มืด หรือถ่ายดวงไฟเนี่ยครับ bokeh ของเขาเนี่ยจะมีความกลมมน แล้วก็มีมิติโดดเด้งมากกว่าปกติมากๆ
ใช่คือ ดีดให้มันเป็นเม็ดกลมๆสวยๆนวลๆขึ้นกว่าเดิม
ใช่
ครับ
มันจะให้ feeling คล้ายๆกับเราถ่ายด้วยเลนส์ full frame ที่มีค่า f สูงๆ
ใช่
อ่า
กว้างๆนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้จะมีเฉพาะกล้องหลังนะ
ใช่นะครับ ใช่ครับผม
ตัวร้อยแปดล้านตัวกล้องสิบหกล้านเนี่ยเปิดตัวโหมดนี้ไม่ได้
ใช่ และที่สำคัญมีแค่เฉพาะใน realme สิบเอ็ด ห้า จี เท่านั้นด้วย
อ่าเป็น
รุ่นน้องอย่าง สิบเอ็ด เอ็กซ์ ไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ไป
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้
อืม ใช่ ถูกต้องแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับพวกนี้ก็ถือว่าตัวกล้องของ realme สิบเอ็ด ห้า จี เนี่ยเขามี เอ ไอ เอส มาให้ด้วย
อืม
คือเป็นการสั่นอิเล็กทริก
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็ช่วยให้เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะไม่สั่นจนเกินไป
อืม
นะครับ
ยังพอดูรู้เรื่องอยู่
อืม
สมมุติว่าเวลาเราไปถ่ายข้างนอกเนี่ยครับ มือถือที่มี อี ไอ เอส กับไม่มี อี ไอ เอส เนี่ย จะเห็นความต่างกันเยอะมากนะครับ ตัวหนึ่งก็จะสั่นแล้วดูรู้สึกเวียนหัวตาลาย
ใช่ครับ
มี อี ไอ เอส มาให้เนี่ยก็ช่วยให้ดูแล้วมัน smooth ขึ้นมากๆอ่า
ถูกต้อง
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็
ส่วนโหมดอื่นที่เหลือ
อืม
ก็จะมีพวกโหมดภาพยนตร์
ครับผม
นะครับก็สามารถถ่ายเป็นกับ โทนแบบ cinema หน่อยนึงได้นะครับ แล้วก็พวก Dual View
ครับ
คือถ่ายกล้องหน้าหลังพร้อมกันเผื่อใครเป็นสาย Vlog
อืม
ก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้
โหมด Dual View เนี่ยมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเวลาเราไปทำคอนเทนต์ลง TikTok หรืออะไรพวกนี้ครับพี่ อย่างเช่นผมดู TikTok ช่องหนึ่งอยู่เขาใช้โหมด
อืม
Dual View เนี่ยนะครับในการโชว์ให้เห็นว่าหน้างานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยังเห็นหน้าเขาอยู่งั้นเวลาเราดูวิดีโอของเขาเนี่ยเราจะไม่เบื่อเลย เพราะเราเห็นหน้าเขาตลอด
อ่าใช่ อ่าถูกต้องมีหน้าคนพูดด้วยใช่ไหมแล้วก็มีซีนที่เขาอยากให้เราเห็นด้วย
ใช่นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งโหมดที่ผมอยากรู้ว่าพี่พัฒน์คือด้วยความที่ว่าเขามีกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านมาให้เนี่ยเราสามารถถ่ายให้มันเต็มความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านได้ไหมพี่
ได้ครับ แล้วก็ realme ก็ไม่ได้ซ่อนด้วย
อ๋อได้ด้วย ครับ
คือปกติแล้วบางรุ่นเนี่ยแบบว่าต้องไปซ่อนไว้ตรงนั้นตรงนี้คือไม่ได้ซ่อนหรอกแต่อาจจะแบบเก็บไว้ลึกหน่อย
อืม ไว้ในโหมดโปรอะไรบ้างไป
อ่าแต่ว่า realme คือเอามาวางไว้บนหน้าจอหลักเลย
ครับผม
ถ่ายถ่ายถ่ายไปก็จากโหมดถ่ายภาพโหมด Portrait ก็มาร้อยแปดล้านเลย
อืม
ร้อยแปดล้านนี่ก็คือถ่ายได้เต็มความละเอียดนะครับแต่ว่าไฟล์ใหญ่นิดนึง
ครับ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าก็มีข้อดีคือเราสามารถซูมเข้าไปได้ ไป crop ใช้งานทีหลังได้เป็นส่วนๆ
อืม โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปถ่ายเก็บวิวกับเพื่อนๆ ไปเที่ยวกับครอบครัว และอยากจะเอามาอัดกรอบ หรือว่ามา crop ซูมทีหลังเอา
อืม
ก็สามารถทำได้ เพราะว่าตัวไฟล์เนี่ยเก็บมาเลยเต็มเลย หนึ่งร้อยแปด ล้าน
ใช่
อ่า อันนี้คือข้อดี
เผื่อแบบไปถ่ายแล้วเพื่อนคนนี้ไม่อยากได้ก็ crop ออก
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเรียกว่ามีคนอื่นที่แบบว่าไม่เราไม่รู้จักเข้ามาในเฟรม
อ่าใช่แบบ photobomb มาอย่างเงี้ยเรา crop ออกได้ใช่ไหม
แต่อย่าไปเอาเพื่อนออกสงสารเพื่อน
อ๋อโอเคนี่นะครับคือความสามารถของร้อยแปดล้านพิกเซล
แต่ไฟล์จะใหญ่นิดนึงนี่ผมบอกก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่นะฮะนี่แหละก็คือเรื่องของตัวกล้อง
ครับผม
นี่คือตัวซอฟต์แวร์ที่แบบว่าดีขึ้นแล้วก็เรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ที่ได้เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงด้วยกับราคาที่ไม่ถึงหมื่นบาท
ครับ อืม ครับผม
ที่คุณตั้มพูดเรื่อง TikTok ไอ จี คือเล่นโซเชียลด้วยถูกไหมครับ
อ่า ครับผม
แล้วตัวนี้เล่นโซเชียลเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาเล่นโซเชียลได้ฟินมากๆ คือตัวขนาดหน้าจอที่ใหญ่
อืม
แล้วก็ refresh rate ที่สูงมากถ้าเทียบกับราคานี้
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยนะครับ ให้มาเป็น หกจุดเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี และที่สำคัญครับ refresh rate เนี่ยสามารถดันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
ครับ
นั้นสายโซเชียลเนี่ยครับต้องการไถฟีด Facebook แบบลื่นๆ อ่ะเขาก็สามารถจะทำได้ หรือคนที่ต้องการเอ่อเล่นแอปอย่าง
ใช่
Facebook ไปข้างบน ดู YouTube ไปข้างล่าง ตัวนี้ก็สามารถจะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ก็แบ่งหน้าจอไป
ใช่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ แรมที่เขาให้มาเนี่ยนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะพี่ คือ แรม แปด กิก
อืม
ดังนั้นเราอยากจะเปิดแอปหลายๆหน้าจอ เปิดหน้าต่างลอยพวกนี้ครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระตุก
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็คือ
แล้วก็มี Dynamic RAM ด้วย
ใช่
อัดบวกได้อีกแปด
ใช่
เป็นสิบหก
ตัว storage ที่ให้มาก็จุใจไม่แพ้กันครับพี่ สมาร์ทโฟนทั่วๆไปเนี่ยในในราคานี้โดยส่วนใหญ่นะครับ จะให้ storage มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หรืออาจจะแย่หน่อยก็
อืม
หกสิบสี่ กิก
ใช่คือถ้าเกิดอยากได้สองหกต้องหมื่นบวกอ่ะ
ใช่ แต่รุ่นนี้ให้มาเลย
แต่ว่า
สองร้อยห้าสิบหก กิก
ใช่ที่แปดพันกว่าบาทเอง
และ และถ้าไม่พอพี่ สามารถที่จะอัปเกรดได้อีก
ถูกต้องครับก็คือจิ้มเลยซิมออกมาปุ๊บเป็น triple slot ใส่ได้สองซิมบวกหนึ่ง
ใช่
micro เอส ดี เติมได้อีก
ใช่
ถ้าคุณมีตังค์ซื้อความจำสองเทราไบต์
ก็ใส่ได้
แต่แพงกว่าราคาเครื่องอีกนะ
แต่สามารถใช้งานได้
ร้อยยี่สิบแปดห้าหนึ่งสองสองก็พอแล้วประมาณนั้นน่ะเติมได้นะประมาณนั้น
แต่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วความสุขตอนที่เราใช้งาน storage สองร้อยห้าสิบหก กิกในมือถือราคาไม่เกินหมื่นนะพี่ โอ้โหมันสุดมากๆจริงๆ
อืม
ถ่ายรูปก็ได้นะครับ เล่นโซเชียลมีเดียก็ดี
โดยเฉพาะสายที่แบบว่าชอบถ่ายวิดีโอแล้วมาตัดตอนลงที่ต่อทีหลังอ่ะ
ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ความจุมันเหลือๆไง
ใช่พี่นะครับ
เออ บางคนก็ชอบถ่ายแบบจากหลายๆที่มารวมลงกันทีหลัง
อืม
ก็ตัดหลายๆคลิปก็ได้ยาวๆอ่ะ
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถือ rate ราคาที่ต่ำหมื่นแล้วก็ยังมี ห้าจี ให้ใช้งานอยู่
ใช่ครับ
ห้าจี ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเป็น ห้าจี generation ใหม่ แล้วก็ใส่ได้ ห้าจี เลยทั้ง สอง ซิมเลยนะครับ
อืม
ผมได้ไปลองใช้งานมาเนี่ยครับพี่ ใช้งาน ห้าจี ในทั้ง สอง ซิมนะ อยู่ได้ครบวัน
แต่ต้องสลับกันตอน activate ถูกไหม
ใช่ครับพี่อ่าแต่ก็อย่างน้อยสุดใน rate ราคาเนี้ยเราได้เห็นหนึ่งละ คือหน้าจอใหญ่ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
ครับ
แบ่งหน้าจอได้ใช้งาน ห้าจี ได้ โอ้แค่นี้มันก็ฟินมากๆแล้วในการใช้งาน
ต้องครับ
อืม
ที่คุณตั้มพูดถึงเรื่องของโซเชียลไปแล้ว
ครับ
เห็นพูดถึงเรื่องแรมรอมใช่ไหมครับเรื่องชิปยังไม่ได้พูด
อืม อ่า
อ่าตัวนี้นะครับ realme 11 ห้าG ได้ชิปเป็น Dimensity หกพันหนึ่งร้อย plus ซึ่งชิปตัวนี้ test AnTuTu มาประมาณ สี่แสน บวกบวก
อ่า
อ่าแต่เป็น performance mode นะต้องเปิดโหมดความแรงก่อน
เทียบกับ Snapdragon ตัวไหนได้พี่
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า หกแปดศูนย์
ใช่ใช่
อยู่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับรวม
อืมก็ยังถือว่าแรงมากๆอยู่
ถือว่าโอเคครับหกนาโนเมตรด้วยไงคือเป็นชิปที่จริงๆก็บอกว่าออกมาใหม่กว่าทางฝั่งของ
ครับ
Snap หกเก้าห้าประมาณนึง
อ่า ก็คือได้ทั้งความแรงแล้วก็การประหยัดพลังงานในตัวเดียวกันเลย
ใช่แล้วครับผม
ครับผมเล่นเกมเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ไปลอง อาร์ โอ วี มานะครับผมก็ลองปรับกราฟิกสูงแล้วก็หกสิบเฟรมอันนี้โอเคเนียน
อืม ครับ
เข้าออกไฟก็ frame rate ไม่แกว่งเลย
อืม
อาจจะมีแบบปลายๆนิดนึงห้าสิบแปด หกสิบอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าช่วงแบบไฟหนักๆหน่อย
ครับอันนี้ผมที่ผมไปลองเล่นมานะ
อืมแต่
เหมือนเลยกับของพี่พัด
อืม
คือเล่นโดยปกติเนี่ย frame rate ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบแปด มีแค่แบบจังหวะ fight หนักจริงๆเท่านั้นนะถึงจะ drop ลงมาเหลือ ห้าสิบแปด ที่เหลือ หกสิบ ยาวเลย
ใช่ครับผมแล้วพวก Free Fire เป็นไงบ้าง
Free Fire เนี่ยจริงๆเท่าที่ไปลองเล่นมานะครับ ปรับกราฟิกสูงนะครับ frame rate หกสิบ เล่นได้สบายเหมือนกันนะครับ อาจจะมีปัญหาอยู่แค่เรื่องของการแยกเสียงซ้ายขวานิดหน่อย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับแต่ rate ราคานี้ส่วนใหญ่ก็เป็นลำโพงเดี่ยว
อืม อ่าใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นเกมแนว Survival เอฟ พี เอส แบบจริงจัง ผมจะแนะนำให้คุณต่อหูฟังที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรเล่นเอา
อ่าใช่ใช่เพราะมีช่องอยู่ไง
ใช่ หรือว่าต่อหูฟังบลูทูธก็ได้นะครับเอ่อโดยภาพรวมถ้าไม่นับลำโพงเดี่ยวนะ
ยังมียังมีนะครับ อืม
เล่นเกม Free Fire ได้ฟินมากๆนะครับ อีกอย่างคือตัวขนาดหน้าจอใหญ่ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาเล่นเกมแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่า Survival เนี่ยชอบเล่นหลายนิ้ว
อ่า
สบายเลยนะครับ ดูมงดู map
เป็นสายสี่นิ้วอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ดูมงดู map ดูศัตรู control การยิงอะไรพวกนี้ครับ สบายมาก อืม
อืม
อีกเกมหนึ่งที่ไปเล่นมาแล้วรู้สึกค่อนข้างดีเหมือนกันก็คือเกม พับ จี นะครับ คือเกม พับ จี เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ามือถือราคาต่ำหมื่นเนี่ยจะให้เล่นเกม พับ จี ให้มันเป็น หกสิบ เปิดสุดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ตัวเนี้ย
อ่าถูกต้อง
ปรับกราฟิกระดับสมดุลหรือว่าระดับเริ่มต้น แล้วเปิดเป็น frame rate แบบ ultra frame rate ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ
อืม
สี่สิบเฟรมอืมนะครับก็
สี่สิบกว่าใช่ไหมครับก็ถือว่าโอเคกว่า
ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเล่นได้นะครับเล่นได้
แล้วก็ gyro ก็ได้นี่เปิดได้เปิด gyro ได้ใช่ไหม
เปิด gyro ได้ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ตามนิ้วมากมายนะ
อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมเล่นเกม พับ จี กับมือถือราคาต่ำกว่า หมื่นห้าพัน นะ ผมจะไม่เปิด gyroscope เพราะว่าค่อนข้างที่จะ control ลำบาก
บางจังหวะใช่ไหม
ใช่นะครับคือ
มันอาจจะไม่ได้ตอบสนองทันที
ด้วยราคาด้วยราคาได้ได้แค่นี้สำหรับผมคือโอเคแล้ว
ครับ อืม
นะครับ อีกเกมหนึ่งที่ผมอยากรู้พี่ เกมนี้เป็นเกมที่พี่พัดเล่นมา
อ่าใช่ใช่ใช่
Genshin Impact
Genshin ครับตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเปิดแล้วโอเคหรือเปล่านะครับปรากฏว่าเฮ้ยเล่นได้อยู่นะ
อืม ครับ
ก็คือถ้าเราเลือกเปิดที่แบบกราฟิกมาตรฐานเขาเลยเปิดมาปุ๊บแล้วก็อาจจะลองแบบเล่นลองเล่นไปก่อน
อืม ครับ
ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอเคกับภาพประมาณนี้นะครับลองปรับ frame rate สูงได้
ครับ
หกสิบ เฟรมก็ยังพอตอบสนองได้เร็วอยู่เหมือนกัน
อา
อ่าแต่ไม่ตลอดเวลา
อืม
คือถ้าเกิดว่าลง dungeon เจอบอสอะไรเงี้ยบางทีถ้าเกิดมันเรียกลูกสมุนมาเยอะๆก็อาจเจอแบบสะดุดบ้างบางครั้ง
ครับ
อ่าแต่ถือว่ายังรวมก็ถือว่าเล่นได้อยู่
อืม
ถ้าเกิดจะเอาแบบเนียนๆตลอดทั้งเกมเลยเนี่ยก็ต้องเผื่อนิดนึงอาจจะปรับ สามสิบ เฟรมพอ
ครับ โอเค คือเป็นปกติมากของของมือถือเรทราคาต่ำหมื่น
ใช่ครับคือเปิดได้ขนาดนี้เล่นได้ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้ว
นะครับ ใช่ บางทีเนี่ย อย่างเครื่องที่ผมเล่นอยู่เนี่ย สองหมื่น กว่าบาท ไฟต์หนักๆก็ไม่ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ต้องบอกจริงว่า Genshin Impact เป็นเกมที่ต้อง สองหมื่น อัพอะถึงจะเล่นลื่น
คือเขาดีไซน์มาเป็น พี ซี ไงแต่ว่ามือถือแบบสเปคแรงก็พอเล่นได้ถูกไหมล่ะเออนะครับ
ใช่นะครับ อืม อีกเกมหนึ่งที่ไปลองทดสอบมา อันนี้ทีมงานผมชอบส่วนตัว
อืม อ่าโอเคโอเค
eFootball
อ่า
สายฟุตบอลนะครับ อยากจะบอกว่าเล่นเกมตัวนี้คือหนึ่งแล้วที่ผมชอบนะ หน้าจอใหญ่ เวลาเราเล่นเกมฟุตบอลเนี่ยยิ่งหน้าจอใหญ่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ
อืม
มันยิ่งเห็นมุมมองในสนามมากขึ้น
ใช่ก็ถอยออกมาถอยออกมานิดนึงนะ
อ่า ใช่ เวลาส่งบอลหรือว่าเวลาเราหาเพื่อนที่เราจะส่งบอลด้วยเนี่ยครับ มันหาง่าย ตัวนี้เล่นได้ลื่นเลยนะครับ อาจจะมีจังหวะแหลกบ้างนิดหน่อยตอนที่เรายิงเข้าประตูแล้วนักเตะวิ่งไปดีใจกันเป็น
อืม
cutscene เล็กๆน้อยๆ
ก็คือไอ้ช่วงนั้นน่ะดันดันกระตุกเราไม่เล่นอยู่แล้วก็โอเคใช่ไหม
เราไม่ได้เล่น ใช่ ก็บอกไว้นิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมครับเล่นได้ หกสิบ แบบสบายๆ
อ๋อโอเคเลยครับ
นะครับสำหรับเกม eFootball นะ นี่คือการเล่นเกมของผมแล้วก็พี่พัฒน์ที่มาแชร์กัน
ใช่
โดยภาพรวมพี่พัฒน์ว่าโอเคไหมสำหรับการเล่นเกม
ผมว่ารวมโอเคนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเรื่องของอาจจะมีเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่อง
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า คืออาจจะมีเรื่องของอุณหภูมิสะสมขึ้นเกิดขึ้นประมาณว่าช่วงที่เป็นเมนบอร์ด
ครับ
หรือไม่ก็ช่วงที่เป็น สาม ห้าจี
อืม
อ่าเพราะถ้าเกิดเราลอง test มาแล้วทั้งเรื่องเล่นผ่าน Wi-Fi ก็เล่นผ่านห้าจี
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมว่าเล่นผ่าน Wi-Fi เนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะแต่ว่าเล่นผ่าน
อืม
ห้าจี เนี่ยอาจจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่เจอบ้างเหมือนกันว่าอุณหภูมิมันเริ่มอุ่นๆขึ้นมา
ครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมชอบเลยนะครับพี่ คือเวลาเราเล่นเกมผ่าน Wi-Fi ก็ดีผ่าน ห้าจี ก็ดีเนี่ย ถ้าเป็นเกมเบาๆ อย่าง อาร์ วี หรือว่า Free Fire เนี่ย แบตเตอรี่ที่ลดไปอ่ะถือว่าน้อยมากนะ
อืม
ด้วยแบตเตอรี่ที่เขาให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยมั้ง คือรู้สึกได้เลยครับว่าแบตลดน้อย เพราะว่าผมเนี่ยมีมือถือที่เป็นเรือธงเล่นอยู่เทียบกัน มือถือเรือธงเนี่ยเล่นได้ลื่นกว่าจริง แต่ว่ามันกินแบตมากกว่า
อืม
ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ หก นาโนเมตรเนาะ กินแบตน้อยมากๆ
ใช่ครับ
หนึ่งชั่วโมงที่ผมเล่นไปเนี่ยประมาณสักแบบ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณนี้เองพี่
อืมก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลย
นี่คือ ใช่ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเรื่องแบตเตอรี่ในการเล่นเกม
ใช่ครับ
ครับ พี่พัดมีอย่างอื่นเสริมไหมพี่สำหรับการเล่นเกม
เมื่อกี้พูดถึงอุณหภูมิไปแป๊บนึงใช่ไหมก็คือต้องบอกว่าอุณหภูมิที่เรา
อืมอืมอืม
test กันมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นชัดเจนที่เราถือเครื่องเปล่าๆไง
ครับ
แต่ว่าในกล่องมีเคสแถมให้อยู่แล้ว
อ่า
อ่าก็คือถ้าใส่เคสด้วยก็จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ครับ
ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้อ่าครับ
ครับ ผมวัดอุณหภูมิไว้ด้วยนะพี่ ประมาณสูงขึ้นมาประมาณ แปดถึงเก้า องศา อยู่ตรงเมนบอร์ดตรงนี้
อืม อ่าช่วงนี้แหละเพราะเป็นช่วงหลักๆของตัวเครื่องอยู่แล้วที่เป็นพวกบอร์ดพวกชิปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อ่าซึ่งเป็น ใช่ เป็นปกตินะครับของมือถือ
อื อืม
โอเค ความร้อนก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มีอยู่หนึ่งเรื่องพี่ที่ผมอยากรู้คือเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่อง
ใช่ครับ อ่าโอเคได้
ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่า realme ยู ไอ นะครับมันก็จะมีการปรับปรุงมาตลอด
อืม
แล้วก็รอบนี้ตะกี้พูดถึงเรื่องของการแบ่งหน้าจอ Multi Window
อืม
ก็แบ่งบนล่างได้มีพวกหน้าต่างลอยใช่ไหมครับแต่ก็มีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าอาจจะไม่ใช่ทุกแอป
ครับ ครับ อืม
บางแอปก็เปิดแบ่งหน้าต่างลอยได้แบ่งบอจอบนล่างได้ใช่ไหมครับแล้วก็พวกที่เป็นเครื่องมือช่วยเหลือในการใช้งานอย่างเช่นไอตัวของ
ครับ
sidebar ก็มีใช้งานอยู่ก็คืออาจช่วยการแบ่งหน้าจอหรือว่าการหน้าต่างลอยได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
ก็ลากจากด้านข้างได้เลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันไหนครับพี่
สิบสามครับ
โอ้ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูงที่สุดแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่นะครับ
อืม โอเค โอเค คือบางทีเราซื้อมือถือที่แบบราคาถูกมากๆไปเนี่ย ผมชอบกังวลนะว่า เฮ้ย เราจะได้ Android เวอร์ชันปัจจุบันหรือเปล่า หรือเวอร์ชันที่เก่าไป
ใช่ครับ
ตัวนี้คือได้เวอร์ชันปัจจุบันเลย
ใช่
อ่า realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์ นะ
อืม
ครับ
เสริมให้อีกหนึ่งเรื่องได้ไหมครับ เรื่องซอฟต์แวร์พอดีผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกม
ได้ได้
แล้วก็โหมดเกมที่มันติดมาให้กับ realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์
อืมอืมอืม
เนี่ยผมชอบมาก หนึ่งก็คือเราสามารถดู status ได้
ใช่
ว่า frame rate เท่าไหร่ ซี พียู
อ่า
ใช้ไปเท่าไหร่ การ์ดจอใช้ไปเท่าไหร่
คือ สายเนิร์ดสายเนิร์ดสาย geek
สายเนิร์ดชอบดู
เฮ้ยดูตัวเลขคือเราไม่ต้องมานั่งแบบลง tool เพิ่มเติมไง
ใช่
มันดูจากในตัวแอปได้เลยอ่า
ใช่แล้วไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อจะทำได้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าต้องเป็นแบบ realme ยู ไอ Gen ใหม่ๆเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้ ตัวนี้ทำได้ด้วย
อืม
อีกหนึ่งอย่างคือเวลาผมเล่นเกมไปเนี่ยแล้วผมอยากจะเปลี่ยนเสียงในเกม เมื่อก่อนเราต้องไปลง mod แยก เสียงโดนแบน เสียงโดนแฮ็กเครื่อง realme ยู ไอ ครับ มี mod เสียงแยกมาให้ด้วยพี่
อ่าใช่คือเป็น voice changer
ใช่ ผมชอบมาก
อ่า
คือบางทีเนี่ยเราด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียง
แต่ว่าชอบปลอมตัว
อ่า เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงบางทีแบบ เฮ้ยไปเจอแฟนคลับเราในเกมเราทำตัวไม่ถูก
เออ
เราเปิดเปลี่ยนเสียงแล้วเล่นเนี่ยมันสนุกกว่า
แล้วได้แบบออกหน้าด้วยไหม
เออไม่ออก <laughs> เปลี่ยนแค่เสียง ผมชอบนะ คือเราเราจะเปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิงก็ได้ เสียงเด็กก็ได้
อ่าใช่
เสียงยักษ์ก็มีอ่ะนี่ผมรู้สึกว่ามีความสนุกในการใช้งานใน
อืมอืมอืม
realme ยู ไอ Gen นี้มากๆอืม
อ่าใช่ใช่ครับนะก็เรื่องของพวกหน้าจงหน้าจอก็ปรับแต่งครับ ยู ไอ ก็มีการปรับใหม่ใครลองเล่นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเครื่องหน้าจอ
อืม
refresh rate เป็นยังไงบ้างก็เลือกปรับให้มันเร็วขึ้นได้
ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเรื่องของ refresh rate ถ้าเกิดอยากให้มันแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ในหลายๆแอปก็ทำได้เช่นเดียวกัน
อย่างผมอะผมสารภาพเลยว่าผมซื้อมาเนี่ย ผมเปิด หนึ่งร้อยสิบ frame rate ไว้ตลอดเวลาเลย
อืม
ผมเป็นสไตล์ที่แบบถ้าเกิดว่าให้จอ เก้าสิบ มา ผมจะเปิด เก้าสิบ ตลอด ถ้าให้จอ หนึ่งร้อยสิบ มา ผมจะเปิด หนึ่งร้อยสิบ ตลอด
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
คือคือผมไม่อยากที่เวลาออกจากแอปหนึ่งแล้วไปแอปหนึ่งอ่ะ มันมันมีความกระชากของ frame rate อ่ะ
อ่า
ผมจะขอให้บังคับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลย
อืมอืม
อ่า อันนี้
ไม่แต่ก็ต้องบอกว่าอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเราเปิด auto อ่ะมันช่วยเรื่องของแบตเตอรี่ได้ดีขึ้น
อืม อ๋อ
เพราะว่าตัวของ realme สิบเอ็ด ห้าG อ่ะมันปรับระดับของอัตรา refresh หน้าจอได้ประมาณ ห้าหก ระดับ
โอ้
อ่าคือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานแบบถ่ายหน้าจอแล้วหยุดไว้อ่ะแป๊บนึงมันจะปรับเป็น สี่สิบห้า เฮิร์ตซ์
อัตโนมัติ
ใช่อัตโนมัติ
โอ้นี่ซอฟต์แวร์ฉลาดมาก
อืมแล้วก็แบบไล่ไป หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราใช้งานไงกับแอปที่รองรับด้วย
ครับ อืม
คือบางทีเราไปบังคับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลา แอปบางตัวไม่ถึง
อืม
ก็เหมือนกับเปลืองเฉยๆใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้แล้วแต่มุมมองคนด้วยอ่าอย่างอย่างพี่พัฒน์จะเป็นสไตล์แบบชอบแบบ
อืมใช่ๆๆ
auto
อา
คือ auto เขาฉลาด แต่ผมอะติดแบบร้อยยี่ตลอดเวลา กินแบตได้ไม่เป็นไรผมรับได้ แต่ขอให้ลื่นไว้ก่อน
ใช่ เพราะจะกินแบตก็ไม่เป็นไร
อ่า
เพราะว่าอะไร
เพราะแบตเขาใหญ่มาก
แล้วก็เขาชาร์จไวด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ คือ realme 11 ห้าจี ก็ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์
โอ้เยอะนะ
ใช่ๆ คือพอวันหนึ่งสบายๆครับทะลุวันแน่นอนถ้าเกิดไม่ได้เล่นเกม
อืม
อืมแล้วก็เรื่องของการชาร์จด้วย
ตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จมาด้วยในกล่อง
แถมมาเลยหกสิบเจ็ด
เป็น
วัตต์
SuperVOOC โอ้โห SuperVOOC นี่ชื่อนี้นี่ถือว่าการันตีได้เลย
การันตีว่าชาร์จไว
และปลอดภัยด้วย
ไม่ร้อนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเทียบกับการชาร์จพวกเป็น ยู เอส บี พี ดี
อืม
ทั่วไปส่วนมากจะเจอว่าอะแดปเตอร์อาจจะร้อนแล้วก็บางทีตัวเครื่องถ้าเกิดว่าเราชาร์จแล้วอุณหภูมิในห้องมันไม่ได้แบบเป็นแอร์
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเครื่องร้อนเหมือนกัน
ใช่
นิดนึงใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ว่า SuperVOOC เป็นเทคโนโลยีที่แบบว่ามันช่วยให้การชาร์จเนี่ยมันก็ไม่ร้อนมากแล้วก็ชาร์จไว
อืม
อย่างตัวของ realme 11 ห้าจี เนี่ยเขาเคลมว่า สิบเจ็ด นาทีได้แบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเราไปทดสอบจริงกันมาแล้ว
อ่า
เร็วสุดที่เราทำได้คือเท่าไหร่พี่พัด
สิบห้า นาที
หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใน สิบห้า นาที
ใช่แล้วครับ แล้วก็
คือสุดยอดมากนะ คือคุณอย่าลืมนะครับว่าราคาของเขาเนี่ยต่ำหมื่น
อืม
คุณได้อะแดปเตอร์ชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์มาในกล่อง พร้อมกันนั้นฟีเจอร์ fast charge ศูนย์ถึงห้าสิบ ใน สิบเจ็ด นาที มันสุดมากแล้วกับราคานี้ครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ อย่างนี้ก็ชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอหรือเปล่า ไม่ใช่ คือถ้าเกิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นาน
อืม
ตอนเราไต่ไปประมาณ แปดสิบ ที่ สามสิบ นาที
ใช่
คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีอ่ะ
ใช่ครับ เร็วมาก อันนี้บอกตรงว่าเร็วมาก speed ระดับนี้เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อสมัยสัก สอง ปีที่แล้วเนี่ย ต้องเป็นเรือธงเท่านั้นนะครับ แต่นี่ครับ realme สิบเอ็ด
ใช่ ราคา
ตัวเริ่มต้นเองอ่ะ
ราคาคือไม่ถึงหมื่นอ่ะ
ใช่
ไม่ถึง เก้าพัน ด้วย
ใช่ สุดมากนะครับ กับ กับสิ่งที่ได้มาเรื่องของตัวฟีเจอร์ fast charge ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องครับพี่
อืมใช่
พอดีของพี่เนี่ยเป็นสีทอง ของผมเป็นสีดำ
ใช่
ผมอยากรู้เรื่องของตัวดีไซน์แล้วก็สีเขานิดนึงก่อนว่า เฮ้ย มันเป็นเอกลักษณ์ยังไงบ้างในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้
อ่าถูกต้องนะครับ สำหรับตัวของ realme 11 ห้าจี ก็จะเป็นซีรีส์ที่เน้นงานดีไซน์ด้วย คือจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนของทาง realme ตัวบางตัวเป็นพวก mid range หรือว่าเป็นตัวท็อปก็จะมีการปรับดีไซน์ให้มันดูสวยงามมากขึ้น แต่ว่ารอบนี้ของ
อืม
realme 11 ครับ เรื่องของดีไซน์ก็ปรับมาสวยเหมือนกันอย่างเช่นตัวของกล้องก็เป็น
อืม
Halo คือวงแหวนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเรื่องของตัว craftsmanship คือการออกแบบดีไซน์ให้ใกล้เคียงกับพวก นาฬิกา
สวิช
อ่ะ
<laughs>
สวิตช์นี่คือ Nintendo Switch
อ่า จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ไม่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับกรอบนาฬิกาที่มันมีซี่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 อ่ะ
อ่า
อ่าเหมือนกับตัวเรือนหน้าปัดอะไรแบบนี้นะครับเน้นความสวยงามตรงนั้น
ใช่ใช่
แล้วก็คือต้องบอกว่าตัวเครื่องสีทองอ่ะมันดูแบบสวยงามหรูหราเลยทีเดียว
ผมสารภาพเลยนะ ผมชอบเฟรมเครื่องมาก
อืม
เฟรมเครื่องเนี่ยคือมีความแบบเงาวิบวับวิบวับเวอร์
ใช่คือเป็นทองแบบเน้นเงาหรูสวยหรูเลยอ่ะประมาณนี้
แล้ว แล้วยิ่งตัดกับฝาหลังนะครับ ฝาหลังเนี่ยเขาจะเป็นเงาแล้วมันมีแบบ glitter นิดนึง
อืม
สีทองเนี่ยสวยมาก เห็นแล้วเด่น คือดูไม่รู้เลยว่าราคาไม่ถึงหมื่นนะ
ใช่
เอาจริง รวมทั้ง bezel ขอบตรงเลนส์กล้อง รวมทั้งความบางของตัวเครื่อง เฟรมเครื่องสีทองเองโอ ดูรวยอ่ะ
ดู
ดูรวยใช้คำนี้ได้เลย
แล้วก็มีลูกเล่นของตัวนี้ด้วยไงฝาหลังก็เป็น
อืม
S curve วิ่งอยู่ ถ้าเกิดว่าซ้อนกับแสง
อ่ารอ
ตัวดำมีป่ะ
ไม่มีแต่ว่าสีดำเนี่ยผมบอกก่อนของผมสีดำก็จริงนะแต่เป็นดำด้านผิวสัมผัสของเขาเนี่ยครับถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ชายแบบแนวแบบลุยๆหรือว่าคนที่แบบว่าไม่อยากจะให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูสกปรกง่ายผมว่าสีดำด้านก็ตอบโจทย์
อืม ใช่ครับมันก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วย
คือ ใช่มีความเป็นแบบอัศวินรัตติกาลนิดนึงอ่า
แบทแมนเลยเหรอ
อ่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไนท์
<laughs> แต่สวยครับผมว่าผมว่าสีดำก็จะมี character ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงคนที่ต้องการความเรียบหรูดูแพงที่มันแบบไม่ตะโกนมากเนี่ย
อืม
ผมว่าสีดำตอบโจทย์อ่ะนี่ก็
ใช่แล้วก็มี glitter เหมือนกันด้วยนะรู้สึกว่าใช่ใช่ไหมใช่ไหม
มีนิดนึงมีนิดนึง อ่าแต่ถ้าเกิดว่าชอบความโดดเด้งผมว่าต้องไปสีทองจริงสีทองมันเด้งขึ้นมาเลยครับทั้ง S curve ทั้งเฟรมสีทองคือถือแล้วดูรวยขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ความบางกับน้ำหนักเองก็ก็ดีเหมือนกันนะครับที่รุ่นนี้ความบางเนี่ยไม่ถึงแปดมิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักเนี่ยไม่ถึงสองร้อยกรัมซึ่งในพิกัดของจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วในพิกัดของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยตรงจอข้างหน้าครับพี่พัฒน์อยากให้เห็นตรงดีไซน์ที่มันเป็นแบบตัว Punch Hole Display นิดหนึ่งพี่เพราะว่า
อืม ได้ได้ได้นี่นี่
มือถือราคาที่ไม่ได้แพงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบติ่งหยดน้ำติ่ง notch บ้าง
ใช่ใช่แต่ที่มันจอแบบเจาะรูครับก็คือช่วยให้เรื่องของการบดบังวิสัยทัศน์เนี่ยมันน้อยลง
ตัวนี้เป็น ครับ อืม
ก็มีแค่รูตรงกลางเล็กๆเท่านั้นเองถ้าเกิดเลือกปรับ wallpaper เป็นแบบโทนสีหรือว่าเปิดเป็นแบบ dark mode
ครับพี่
อันนี้ก็โอเคเลยอย่างเช่นจอของตั้มเห็นไหม
ครับ
เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย
มันก็จะ
เวลาเธอใช้งานจะไม่เห็นเลย
อ่านี่ถ้าเกิดว่าใครมีวอลเปเปอร์ที่มันเป็นสีดำๆนิดนึงเนาะก็จะกลืนไปเลย
ใช่เนียนไปเนียนไปนะครับนี่แหละ
โอเคนี่คือตัวดีไซน์แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของเขาประมาณนี้
ใช่ครับผม เดี๋ยวมาสรุปสเปคตัว realme สิบเอ็ด ห้าจี กัน
ครับผม
อ่าก็เริ่มจากตัวหน้าจอ
อืม
หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว Full เอช ดี
refresh rate เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
อ่าใช่แล้วครับผม
ตัว ซี พี ยู ครับพี่พัฒน์
เป็น Dimensity หกพันหนึ่งร้อย plus แรม แปด รอม สองห้าหก
อ่า
และตัว RAM นี่มี Adaptive ด้วย
เป็น
บวกเพิ่มได้อีก แปด
สิบหก กิก
ใช่แล้วนะครับ
ตัว storage เองก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้
อืม
ผ่านตัวสล็อตซิมที่เป็น Triple Slot
อ่า micro เอส ดี
สูงสุดเป็นสองเทราไบต์
สองเทราไบต์
ครับผมตัวแบตเตอรี่ครับพี่พัฒน์
ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับผมแล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่
หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC
ใช่แล้ว
ให้มาเลยในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับในกล่องเนี่ยมีทั้งเคสมีทั้งสายชาร์จหัวชาร์จแล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องเนี่ยติดฟิล์มมาให้เลยจากโรงงาน
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือตัวของกล้องหลังคู่นะครับเซ็นเซอร์หลักหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลมีตัวของโหมด In Zoom ก็คือใช้ตัวเซ็นเซอร์หลักตัวนี้แหละถ่ายซูมได้สองเท่าสามเท่าก็ยังคงคมชัดอยู่นะครับผมและกล้องหน้าสิบหกล้านพิกเซล
ครับผม ครับผม
และนี่คือ realme สิบเอ็ด ห้าจี นะครับผมที่มาพร้อมกันสองสีให้เลือก
ครับผม
สีทอง
และสีดำ
ที่ราคาเปิดมาคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ในรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก
ใช่คือสเปคนี้แรมรอมเท่านี้คือ
คุ้มมาก
ในตลาดน่าจะหายากแล้วอะ
ใช่นะครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งาน
นะครับ
ห้าจี ได้ด้วยแบตเตอรี่ใหญ่ด้วย fast charge เร็วด้วย
ใช่แล้วครับแต่ที่บอกไปตอนต้นว่า realme เปิดตัวไม่ได้แค่หนึ่งแต่มาถึงสองเพราะยังมีตัวของ
อ่า
realme สิบเอ็ด เอ็กซ์
โอ้โหความจากตรงไหนกัน
กลับหัวด้วย
เอาใหม่ เอาใหม่ คว้ามาจากตรงไหนเนี่ยตกใจอยู่เลย พี่คือมาเร็วแท้
แต่อย่างที่บอกนะครับว่ารอบนี้ realme ได้มาแค่รุ่นเดียวแต่มาถึงสองเหมือนกับเราเพราะยังมี
ครับผม อ่า
realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ อ้าว แต่อย่างที่บอกนะครับว่า realme รอบนี้ไม่ได้มาแค่หนึ่งรุ่น
แต่มาถึงสองรุ่นเหมือนกับเราสองคน
ใช่แล้วครับ นั่นคือยังมี realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ วางถูกแล้ว
อ่า
เอ อนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวรอคุณตั้มที่ช่องกูแซบนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกับพวกเราเหมือนเดิม
ขอ sample ขอ sample ขอ sample หน่อย
ก็ realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ ก็จะเป็นตัวที่เน้นความคุ้มค่า
ครับผม
ในราคาที่ถูกกว่า สองพัน บาท
ประหยัดลงไปอีก
ใช่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
อืม ใช่แล้วครับผม
และรุ่นไหนจะถูกใจคุณมากกว่ากัน
ถูกต้องครับ เดี๋ยวค่อยเลือกกันก็ได้
ครับผม
ดูครบสองรุ่นก่อนสองช่องนะครับ
อืม
droidsans และก็ GUZAP นะครับ
ครับผมวันนี้ผมตั้มกูแซบและ
พัด droidsans
ขอลาไปก่อนในคลิปนี้
ได้ครับ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งที่ช่องกูแซบได้
ครับผม
หรือถ้าเกิดคุณดูจากช่องนู้นมากลับมาหาเราก็ได้
ได้เช่นเดียวกัน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ